With you in the middle.
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับสู่รายการ PannKun Channel นะครับ <coughs> วันนี้เรามาต่อกันเลยนะครับกับ Pixel Gun 3D นะครับ ทำไมเสียงอย่างนี้เนี่ย มาก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ Intro Channel ดีๆนะครับ จากคุณKri Kri Channel ด้วยนะครับ ลิงก์คลิปอยู่ใต้ล่างนะครับ ใครสนใจจะไปดูคลิป นะครับตกแต่งห้องของ เขาก็ไปดูได้เลยครับ มา ก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะ คนเพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะแล้วเราคนเพื่อนน้อย ไม่น่าแปลกคนอย่างผม ไม่น่าแปลกนะคนอย่างผมที่จะเพื่อนน้อย ปกติ แบบแต่เราวันนี้ เราเอาปืน Sub-Zero ไปบู๊แล้วกันนะ Eclipse backup เราใช้ไอ้นี่บ้าง Frost Death ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้ Special เอาอะไรดี เออว่ะ Special เรายังมีแค่อันเดียวเลยแล้วเก็บซื้อ Gas Launcher อย่างที่บอกไปนะ Prototype Eclipse Premium Smart Bullet Bazooka Gadget Smile My อะไรทำไม175 Box of Pandora เอาไปเสียของครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยสักอย่าง The Drum <coughs> ไม่ได้ช่วยอะไรครับไป มันแค่ช่วยเพิ่ม damage แต่มันก็ไม่ได้เพิ่มมาก วันนี้เราไปเล่น Capture the Flag นะครับ เอ้ย Flag Capture ดิ พูดแล้วทำให้นึกถึง Team Fortress 2 นะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาส cast เมื่อไหร่ก็รอไปนะครับ ขอโทษด้วย แล้วสำหรับใครที่รอ Minecraft เนี่ย ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน 4399 เกิดอาการ error ครับ โหลดไม่ได้ โหลด อุ้ย โอ้โห เสียงมาเลย อ่ะฮึบ ไม่ว่ะเพื่อน ไม่ใช่วันนี้ อ้าวข้ามไม่ได้เฉย โอ้ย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  มันเอาธงไปแล้วอุ้ย ไม่โดนอีกแล้วทำไมเป็นคนแบบนี้ อ่ะกันเหนียวไว้นิดนึงครับ นั่นเขาเรียกว่าอะไร เอาสมายไม้ไปติดแล้วก็ เอากำเพื่อนเราตายซะก่อน เอาไปซะนั่นแหละดีมากแล้วก็ได้เวลา หนีตื้อดื้อดื้อดื้อ อีโหไฮโวลเทจ กล้าดียังไงมันเอาปืนนี้มาเล่นกับเรา เป็นคนที่แพ้พวกไอ้บลีดพวกไฟฟ้านะครับ นี่ไม่ flag return แล้ว ไม่ดีวะ โอ้สามสามสามอุ้ยฟิลมันมี Future Rifle Future Rifle Future Rifle เอาหมีให้ตายกันโอเคเพชรน็อกเอาละว้าว แล้ว เอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โห หลับไปหนึ่ง โอ้ย ใครมันปรับไอ้ mouse sensitivity อะไรเนี่ย โอ้โหกลับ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  อุ้ย ไม่โดน Future Rifle อีกแล้วเหรอ อยู่ที่คนเล่นสินะ โอ้ยมันจะไปเอาไอ้ธงละ เราต้องเอา โอ้ เอาสักหนึ่งนัด โอ้ยแล้วใครเขาจำอยู่ได้นะ ถ้ามันเข้าไปนะแล้วมันก็จะโดน โอ้เข้ามาเข้ามาก่อน มันก็จะโดนมหากาพย์ เฮ้ยแต่เราใครมาปากระโห้แถวนี้เนี่ย ใครมายิงกระโห้แถวนี้โอ้มันดูดิ เออนั่นแหละดีมาก Q assist ระเบิดไม่ได้ช่วยอะไร ทำไม ทำไม เอ้ยหลบไม่โดนหรอก เออไม่โดนหรอก Banana Bird โอ้โหใจเย็นก่อนลูกเออนั่นแหละดีมาก อุ้ยใครมันกล้าดียังไงมาแตะธงของข้า เราต้องยิงเข้าไปโอ้ว้าว มันดักมันดัก มันดักอย่าคิดว่าจะได้หนี ตกลงไปเอามันจะขึ้นมาอีก เอาระเบิด พีชีพ เพื่อชาติโอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลยทำไมเป็นคนแบบนี้ โอ้มันมาแต่ไกลเลยครับเราต้องเล็งไว้ก่อนเอ้ยมันลงข้างล่างมันลงข้างล่าง เอ้ยธงอ่ะเก็บได้แล้วเหรอนายอ่ะ Fast Dead เป็นปืนที่ไร้ประโยชน์มากครับ Fast Dead และใครเขามายิง นี่ไง Smart Bullet ว้าว High Voltage ทำไมเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ปล่อยไปแล้วก็นั่นไง defeat ความพ่ายแพ้ของ PannKun Channel ตอนที่2ไม่ใช่ครับ เฮ้ยเรา อะไรวะเนี่ย at 70% discount ขอโทษด้วย In daily game เรา in Utopia map with backup weapon โอเค มาเราต้องกินมะม่วงก่อนหนึ่งชิ้นนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แล้วไขนาฬิกาแล้วใครเข้ามา ปล่อยไม่ทันอีกมาเลยเพื่อนนั่นแหละ โอ้มันไม่ตายมันไม่ตาย ไประวังตกทางนี้นะครับแล้วก็ ป้อมไม่เอาอ่ะมันว้าว โอ้โห lucky Sword of Shadow ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทางนี้แล้วก็ อีกแค่5 วันก็จะถึงวันปิดเทอมแล้วปิดเทอมป.6 แล้วขึ้นม.1 แต่ละคนก็ต้องแยกย้ายกันไปเอาแล้วโอ้ย สิงโตใครมาบินแถวนี้แล้วก็ปาระเบิดเพื่อชาติโอ้โห โอ้โอ้ว้าว โอ้โห82คริสตัล นี่มี Demon Slayer อีก เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่กัน โอ้ยแซนจริงด้วย เฮ้ยมันต้อง damage หมู่ โดนตุยไหลแล้วอุ้ยบักอาจ กล้าดียังไง เราเป็น Smart Bullet Team เอือ อะไรมันเกิดอะไรขึ้น ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนเดี๋ยวปกป้องเดี๋ยวปกป้องให้ เดี๋ยวปกป้องนั่นแหละ แล้วก็เปิดโม่งเรนโบว์ตูม <laughs> เออมันไม่ได้ lucky เออ มาไม่เราจะไม่ได้แพ้เราจะไม่แพ้ เราจะไม่แพ้เฮ้ยธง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  ไม่ อะไรเนี่ย your flag return โอเคดีมาก เดี๋ยวเตรียมปล่อย เดี๋ยวเตรียมพีชีพแล้วระเบิด เดี๋ยวเอาระเบิดใส่ไว้ก่อนอันหนึ่งครับเพื่อป้องกัน <laughs> You cannot beat me เฮ้ยมีคนเรียกว้าว อีกปืนนี้อีกแล้วเหรอ ทำไมเป็นปืนนี้ด้วยนะอุ้ยเอาไปหนึ่งนัดเอาไปสองนัด มาจบตานี้ผมไปแล้ว เขียวหมดได้เวลาเปิดม่วงเลยโม ตูม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เออ นี่ อ่ะเรื่องมาดิอุ้ยใครวะเนี่ยอ๋อ ฟังแล้ว เฮ้ยของเราอยู่นั่นแล้วโอ้แล้วใครมายิงไอ้ dark ไอ้ generator เราละ ไปเอาเลยไป ไปเราต้องชนะ เราต้องชนะ โอ้โหม่วง rainbow เขียว ม่วง rainbow แล้วก็ โอ้ยใครมันประกาศ ใครมาเป็นคนอินเดีย โอ้โหมหากาพย์สงคราม Smart Bullet โอ้แล้วก็ได้เวลาเปิด ได้เวลาม่วงเรนโบว์ Penalty for death defeat ครับ โอ้โหเกาโหทอง โอเคครับ มาก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่างที่เห็น พบกันใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าท่านผู้ชมคนใดชอบอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ ไปดูคลิปของ ไอ้Kri_Kri Channel นะครับเพื่อนผมที่ใส่ไว้ด้านใต้คลิปนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ PLN ครับ